กูรู้ กูมาบอกมึงตอนนี้มึงเหี้ยมาก แต่ที่กูเคยบอกว่ากูเล่นบาสก็เพราะมึงอะ มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะเว้ย ที่กูยังเล่นอยู่ทุกวันนี้ ที่กูยังไม่เลิก ก็เพราะมึง กูรอมึงกลับมา ตอนนี้มึงกลับมาแล้ว กูรอได้ เพราะว่ากูชอบมึงจริง ต่อให้กูต้องรออีก กูก็รอได้
มองผ่านเธอคนนี้ฟิลเตอร์ของใจ